ทุกคนครับเวลาที่เราจับคอร์ดธรรมดาทั่วไปได้แล้วนะฮะ step ต่อไปก็คือการฝึกจับคอร์ดทาบนิ้วหรือว่าคอร์ดประมาณนี้ แต่จะเป็นคอร์ดไหนล่ะฮะที่สมควรที่จะเอามาเล่นเอามาฝึกในตอนแรกแล้วก็คิดว่าคอร์ดทาบนิ้วคอร์ดไหนที่มันสำคัญสำหรับมือใหม่ที่สุดคลิปนี้จะมาเฉลยเรื่องนี้ครับ สวัสดีชาวเพื่อนกีต้าร์ทุกคนครับเรื่องราววันนี้เราจะมาคุยกันถึงคอร์ดทาบนิ้วคอร์ดแรกสำหรับมือใหม่นะฮะในมุมมองส่วนตัวของผมนั้นผมคิดว่าคอร์ดที่ทุกคนจะต้องหัดเล่นเลยนะครับในคอร์ดแรกหลังจากที่ผ่าน step ของคอร์ด C คอร์ด G คอร์ด E minor คอร์ด A คอร์ด D ได้แล้วเนี่ยคอร์ดทาบนิ้วคอร์ดแรกก็คือคอร์ด F นั่นเองครับ นะคอร์ด F จริงๆเนี่ย จริงๆเห็นหลายคนจับแบบนี้ถามว่าถูกต้องไหม มันก็ถูกต้องครับจับได้นะฮะแต่อาจจะไม่ได้ว่าถูก 100% นักเพราะว่าถ้าจับแบบไม่ทาบนิ้วเนี่ยมันจะบังคับให้เราเล่นได้เฉพาะสาย 4 3 2 1 ลงไปแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราดีดโดนสาย 5 สาย 6 เนี่ย มันจะกลายเป็นคอร์ดเน่าทันทีนะฮะย้ำนะครับว่าไม่ใช่เรื่องผิดที่คุณจะจับแบบนี้เพียงแต่ว่าถ้าคุณจับแบบนี้คุณอย่าพยายามแตะสาย 5 สาย 6 แล้วกัน สาย3 2 4 3 2 1 ลงไปเนาะแต่วันนี้เราคุยเรื่องทาบนิ้วคอร์ดทาบนิ้วเราก็ต้องจับแบบนี้ใช่ไหมฮะ ก็ <coughs> ทำไมผมถึงบอกว่าเป็นคอร์ด F เนี่ยจำเป็นจะต้องเป็นคอร์ดแรกนะฮะแล้วสำคัญมากๆเพราะอะไรว่าเพราะว่าในฟอร์มการจับคอร์ดทาบนิ้วนะฮะในฟอร์มทั้ง major ทั้ง minor นะครับไม่รวมคอร์ด6คอร์ด7คอร์ด8คอร์ด9คอร์ดอะไรไม่นับตรงนั้นเนี่ยนะฮะนับแค่ major กับ minor เนี่ย ฟอร์มคอร์ดแบบนี้เนี่ย เรียกว่ามันเป็นฟอร์มคอร์ดที่อยู่ใน fret แรกมันไม่จำเป็นต้องเลื่อนขึ้น ให้งงนะครับปกติถ้าแบบว่าถ้าเริ่มจากคอร์ด G บางทีอาจจะมีการสับสนว่าเลื่อนขึ้นได้ เลื่อนขึ้นไป เลื่อนลงมาอย่างนี้ได้ใช่ไหมแต่ F เนี่ยมันมีแต่เลื่อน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 ลงอย่างเดียวนะฮะความหมายก็คือการจับฟอร์ม F นะฮะฟอร์ม F เนี่ยตามนี้เลยนะฮะก็คือใช้นิ้วชี้ทาบไปบนทั้งหมดเลยนะฮะ fret แรกเนี่ยนะฮะ ตรงนี้นะครับแล้วก็ก้อยกับนางเนี่ยสาย 5 กับสาย 4 fret ที่ 3 ตรงนี้นะฮะแล้วก็นิ้วกลางสาย 3 fret ที่ 2 ตรงนี้แล้วก็ดีดลงไปได้หมดเลยนะฮะถ้าคุณจับแบบนี้ปุ๊บเป็น F ถ้าคุณเลื่อนลงมาเป็น F sharp ถ้าคุณเลื่อนลงมา fret ที่ 3 เป็น G เลื่อนลงมา fret ที่ 4 เป็น A flat หรือว่า G sharp เลื่อนมา fret ที่ 5 เป็น A fret ที่ 6 เป็น B flat fret ที่ 7 ก็เป็น B fret ที่ 8 ก็เป็น C นะฮะ พยายามจำแบบนี้เนี่ยมันจะได้ง่ายขึ้นเวลาที่เราจะต้องแบบว่าจากการจับคอร์ด F แล้วอยู่ๆมันที่จะเลื่อนไปอีกคอร์ดหนึ่งเนี่ยโดยที่ใช้วิธีการแค่ยกนิ้วขึ้นหน่อยนึงแต่ฟอร์มเนี่ยยังคงอยู่เหมือนเดิมยังไม่ต้องเอานิ้วออกไปอย่างนี้นะครับแค่แบบว่า ยกขึ้นจากตอนนี้กด ยกขึ้นมันก็จะเป็นประมาณนี้ในจังหวะยกก็คือจังหวะถลายมาใช่ไหมฮะสมมติว่า F อาจจะมีสักเพลงหนึ่งก็ได้นะครับมีคอร์ด F คอร์ดต่อไปคือคอร์ด C เห็นไหมฮะก็คือคุณเลื่อนจากเฟสที่ 1 มาเฟสที่ 8 คุณก็ได้ F กับ C แล้ว นะฮะหรือ ทั่วๆไปเนี่ยมีอันนี้เยอะมากก็คือ F แล้วก็มา G อย่างเงี้ยนะฮะ มาปุ๊บแล้วก็คุณจับ G อย่างนี้เลยฮะถลายลงมาเลย เห็นไหมฮะ F G นะครับนี่คือเป็นอาจจะเป็น F A อะไรก็ว่ากันไปเนาะแต่ทีนี้นะครับ อันนี้คือเป็น major นะทีนี้ถ้าเป็น minor เนี่ยง่ายนิดเดียวฮะคุณก็แค่เอานิ้วกลางเนี่ยยกออกไปซะนะฮะไม่ต้องไปชูให้ใครเห็นนะ <laughs> ยกออกไปซะสมมติว่าจาก F อย่างนี้ใช่ปะ ถ้าเอานิ้วกลางออกจะกลายเป็น F minor ทันที เห็นไหมฮะ ดังนั้นก็จะใช้วิธีการไล่เหมือนกับเมื่อสักครู่นี้เลยฮะก็คือถ้าเฟสแรกก็เป็น F minor ถ้าเฟสที่ 3 ก็จะเป็น G minor นะครับก็คือเอาง่ายๆว่าคุณใช้วิธีแบบนี้เลยก็ได้แบบจำเฉพาะสาย 6 ที่เป็นเบสนะครับอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือเป็น F นะครับถ้าเป็น 3 ก็จะเป็น G ถ้าเป็น 5 ก็จะเป็น A ถ้าเป็น 7 ก็จะเป็น B 8 ก็จะเป็น C 10 ก็จะเป็น D 12 ก็จะเป็น E มาอย่างนี้ก็ได้นะฮะดังนั้นเวลาคุณเลื่อนไปตรงไหนเนี่ยมันก็จะเท่ากับ คอร์ดนั้นแหละนะฮะถ้าจำเฉพาะเสียงเบสนะครับอันนี้ผมพยายามจะ แนะนำวิธีการให้มันง่ายบางคนอาจจะไปจำสายอื่นอย่างเงี้ยมันจะทำให้มันหลงมันจะให้มันสับสนไงดังนั้นจำแค่ เสียงเบสของสาย 6 ก็จะได้2อย่างเลยฮะก็คือได้รู้ว่าคอร์ดนั้นเนี่ยเบสมันอยู่ตรงไหนแล้วก็ได้รู้ว่ามันคือคอร์ดอะไรด้วยนะฮะ อันนี้ F minor ใช่ไหมฮะเลื่อนลงมาก็เฟสที่ 3 ก็จะเป็น G minor อย่างเงี้ยนะครับถ้าเลื่อนลงมาใน เฟสที่ 7 ก็จะเป็น B minor เพราะว่ามันตรงกับ B ตรงนี้ใช่ไหมฮะนะฮะ โอเคนะครับทีนี้ถามว่ามันเอาไปใช้ร่วมกันได้ยังไงนะฮะก็คงจะต้องไล่ไปในเรื่องของสเกลแต่ผมจะไม่ได้กล่าวถึงลึกซึ้งมากนักนะครับแต่จะยกเฉพาะประเด็นที่มันเกี่ยวเนื่องกันอย่างเช่นถ้ามี F เนี่ยนะครับแสดงว่า ในคีย์นั้นน่ะมันก็จะ ถ้าสมมติว่ามันสเกลถ้าสมมติว่า เพลงคีย์นั้นเพลงนั้นเป็นคีย์ F นะฮะเป็นคีย์ F อันนี้ก็จะ สามารถที่จะใส่ minor ได้ก็คือจะเป็น คอร์ด G minor คอร์ด A minor ได้นะฮะอย่าง F เนี้ย มา G minor นะครับเอานิ้วกลางออก A minor อย่างนี้ได้ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเพลงนั้นไม่ใช่เป็นคีย์ F นะฮะแต่เป็นคีย์ C แต่แน่นอนนะฮะว่าคีย์ C เนี่ยคอร์ด F ก็อยู่ในคีย์ C เหมือนกันใช่ไหมมันก็จะมีบางทีก็คือ F ก็จะเลื่อนมาเป็น A minor อย่างนี้ก็คือเลื่อนลงมาเฟสที่ 5 ตอนแรกก็ยังไม่เอานิ้วกลางออก พอมา A minor ก็ยกนิ้วกลางออกแต่ฟอร์มก็ยังเหมือนเดิมแค่เลื่อนมา เห็นไหมฮะ หรือถ้าใครอยากจะถลายลงมาเลยเนี่ยเป็น D minor ก็ได้นะฮะก็คือ F เงี้ย อันนี้เป็น D minor ได้นะฮะถ้าเกิดว่าไม่มองว่ามันรูดเยอะเกินไปนะฮะแต่จะรูดก็ต้องสังเกตดูจุดดูอะไรให้ดีนะฮะนะครับอย่าไป รูดเพลินนะฮะบางทีรูดไม่ถึงบางทีรูดแล้วจากจะไปเฟสที่10กลายเป็นเฟสที่11จากนั้นนะฮะก็จะกลายเป็นฆ่าตัวตายไปนะฮะโอเคครับนี่คือคอร์ดแรกที่ทุกคนควรที่จะฝึกแล้วก็ฝึกให้มันได้โดยเร็วที่สุดคำว่าเร็วที่สุดหมายความว่าคุณจะต้องผ่าน step ของคอร์ดทั่วไปก่อนนะฮะไม่ใช่ว่าพอเล่นกีตาร์ปุ๊บเราจะมาถวิลหาคอร์ดทาบนิ้วคอร์ด F ทันทีอันนั้นผมก็ มองว่าไม่เห็นด้วยสักเท่าไหร่นะครับควรจะเริ่มจากง่ายๆไปหายากนะครับนี่คือทริปที่จะนำมาฝากทุกคนกันครับ